วันที่ 39 กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ตัดสินใจจะออกไปข้างนอกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมจะต้องไปเอาเครื่อง generator เครื่องที่สองมาให้ได้ครับ ตื่นเต้นเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่า ผมเองก็ไม่อยากจะเข้าไปในเมือง แต่ของหลายๆอย่างครับ มันยังต้องมีครับผม เครื่องปั่นไฟที่ผมจะไปหาเนี่ยจะมีประโยชน์อะไรกับเรานะครับ เราถึงต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปนะครับ เพิ่มเติมจากที่เราหาตู้เย็นมานะครับ ตู้เย็นน่ะจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า ทีนี้นะครับผมก็จะใช้สำหรับเก็บอาหารในฤดูหนาวครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อสัตว์หรือผักนะครับ ที่มันจะได้ยืดเวลาในการเก็บรักษาไปได้นะครับ เราเลี่ยงการปะทะให้ดีกว่าครับผม โอ้ยช็อตอย่างกับหนังสยองขวัญนะครับ อยู่ๆเครื่องรถยนต์ก็ดับครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะขับวนรอบหมู่บ้านแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยหาจุดที่จะลงจอดได้นะครับนะ ถามว่าทำไมต้องขับวนรอบหมู่บ้านนะครับ เสียงที่เราขับรถยนต์มานะครับ จะล่อซอมบี้มาจากทุกสารทิศครับผม ถ้าเราลงในทันทีเนี่ยจะเจอซอมบี้ฝูงใหญ่นะครับ คอยดักรอต้อนรับเราอยู่ครับ ผมจะต้องขับเนี่ยก็คือเพื่ออ่าทำให้ซอมบี้ทุกตัวนะครับผมที่อยู่ในละแวกนะครับผมมาตามเสียงรถยนต์ก่อน แล้วผมก็จะทิ้งรถไว้ไกลๆครับ คือรถยนต์ชอบดับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าบางทีศูนย์หน้าของเครื่องยนต์มันเริ่มเสียหายครับผมจากการที่เราชนซอมบี้บ่อยๆ หรือว่าเราขับลงไปในพื้นที่ออฟโรดบ่อยๆนะครับนะ เนี่ยตอนนี้คือบรรดาต้นไม้หญ้าเริ่มปกคลุมต้นไม้แล้วก็พื้นที่ในบ้านแล้วครับเห็นไหมครับ เอาล่ะพอ รกมากเลยครับเนี่ยสภาพเละเทะมากเลย แล้วนี่แหละครับผมข้างในนี่แหละก็จะเป็น generator อีกตัวหนึ่งครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมยกไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีเครื่องปั่นไฟสองเครื่องแล้วครับ แต่ว่าผมต้องไปเอาน้ำมันมา <laughs> อีกครั้งครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับ น้ำมันเราไม่พอที่จะใช้เดินทางนะครับ หึ ตกใจหมด มีหลอนครับ มีหลอนบ้าง <laughs> ผมมีหลอนบ้าง ของในร้านสะดวกซื้อผมขนไปหมดแล้วครับ ผมพอแล้วนะครับกับตู้ไอติมนะครับ ไอที่มีอยู่ก็น่าจะใช้ใช้คนเดียวก็น่าจะใช้ไม่หมดแล้วครับ น่าจะมีที่ว่างเยอะเลย นี่มีฝูงอยู่ตรงนี้ด้วยครับ โอ้โห ฟันจน skill maintenance ขึ้นครับ ทีนี้หอกผมก็จะพังยากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ ตาม skill ที่เรามี โอ้ยเหนื่อย โอ้โห นี่มีฝูงใหญ่ตรงนี้อีกครับ ทีนี้นะครับก็เลื่อนรถเข้าไปจอดในปั๊มเลยครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้เครื่องปั่นไฟครับว่าใช้ยังไงนะครับนะ เวลาเราเติมน้ำมันอ่ะเราจะเติมฝั่งซ้ายของตัวรถเสมอนะครับนะ ทีนี้ก่อนจะทำอะไรนะครับ ออกมายืนรอสักประมาณสักสองนาทีครับว่า มีซอมบี้ได้ยินเสียงรถยนต์อยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะครับนะก่อนจะเริ่มวางเครื่องปั่นไฟนะครับ เพราะมันจะวุ่นวายมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ๆมีซอมบี้มานะครับนะ น่าจะเงียบเชียบครับ โอเค เอาเครื่องปั่นไฟออกมาเลยครับจำไว้เสมอว่าอย่าวางไว้ขวางหน้ารถตัวเองนะครับ เพราะว่าเผื่อเราตกใจนะครับ รีบขึ้นรถไปนะครับนะ เราอาจจะชนกับเครื่องปั่นไฟของเราเองได้นะครับ อ่า อย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ทีนี้นะครับ ให้มาที่เครื่องปั่นไฟแล้วก็ ใช้คำสั่งคือ generator info ดูก่อนเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำมันไงครับ เราต้องดูด้วยครับว่าเครื่องปั่นไฟที่เราเอามาเนี่ยมีน้ำมันไหม condition ก็คือเลือดของเครื่องปั่นไฟครับ เครื่องปั่นไฟเครื่องนี้สามารถโดนซอมบี้เอาหัวโขกจนมันพังได้นะคุณผู้ชมครับให้ระวังไว้ด้วย เสร็จแล้วน้ำมันเนี่ยในรถนะครับ กรณีที่เราไม่มีน้ำมันนะครับ แต่เรามีถังเนี่ยเราก็ดูดจากน้ำมันของรถที่เราเอามาจอดนี่แหละครับ มาเติมใส่เครื่อง generator ก็ได้ครับ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือพร้อมใช้งานละ ต่อมาครับคลิกขวาแล้วใช้คำสั่งคือ connect generator ครับ เราจะต้องเอาสายไฟนะครับผมที่อยู่ใน generator เนี่ยไปติดไว้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบครับ โดยเกมจะให้เหมือนกับเป็น buff ออกมาครับว่ามันจะอยู่ในพื้นที่ประมาณนี่แหละครับผมที่ผมกำลังวงเมาส์รอบๆให้ดูนี่แหละครับ จะเป็นพื้นที่ที่จะได้รับกระแสไฟฟ้าจาก generator นั่นเองครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเปิดครับ อ่า ตอนนี้เครื่องปั่นไฟทำงานแล้ว ให้ระวังตีนเอาไว้เสมอครับ เพราะว่าซอมบี้กำลังจะแห่กันมาจากทุกที่ทุกทางครับ รีบเติมน้ำมันเลยครับ เราสามารถใช้คำสั่งก็คือคลิกขวาแล้วก็เป็น refill from gas pump ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระแสไฟฟ้าทำงานละ เราสามารถเติมน้ำมันได้จากหัวจ่ายปั๊มเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็คือเป็นวิธีการใช้เครื่องปั่นไฟนะครับนะ ผมต้องเติมน้ำมันที่อยู่ในถังของผมด้วยครับ Keep in secondary แล้วก็ take fuel ครับผม ต้องเอาไว้ในมือซ้ายหรือมือขวาเสมอนะครับหน้าเหมือนเดิมครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งอุ้ย ดันติด โอ้ย ติดไอ้เครื่องปั่น ปกติมันเดินปกติมันเดินสวนได้ครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่า patch ใหม่เป็นอะไรนะครับนะ เราเดินติดเครื่องปั่น <laughs> เราติด เราเดินติดไอ้เครื่อง ไอ้เครื่องนี่แหละครับ ไอ้เครื่องจ่ายน้ำมันนะครับ ปกติมันเดิน มันเดินทะลุได้ครับ เออ ตกใจหมดเลย โอ้ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่า อันนี้เคลียร์ปั๊มเรียบร้อยแล้วครับ แต่เสียงเครื่อง generator มันดัง ซอมบี้เลยมาครับผมนะ ก็ให้ระวังไว้เสมอนะครับ แล้วก็จำไว้ด้วยนะครับว่าเราเดินทะลุปั๊มไม่ได้เหมือน patch เก่าแล้วนะครับนะ โอ้ย โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา ขวัญเอ้ย ขวัญมา โอเค โอเค เติม เติม เติมน้ำมันต่อครับ ดีนะ มัน มัน เมื่อกี้มันติด มันติดวิ่งไงครับผม ตัวซอมบี้มันเลยสะบัดตัวหลุดออกไปนะครับนะ ทีนี้นะครับ เมื่อเราใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกขวา ใช้คำสั่งก็คือ turn off ครับ โอเคครับ เครื่องปั่นไฟก็จะหยุดทำงานครับ โดยที่จะเห็นนะครับผมว่ามันใช้น้ำมันไม่ได้มากนะครับ ก็คือผมเปิดมาแล้วเติมน้ำมันเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ fuel ของเครื่องปั่นไฟนะครับ ไม่ได้ลดลงไปเลยครับ ดังนั้นแล้วเราสามารถตั้งเอาไว้แล้วก็ปั๊มน้ำมันได้เรื่อยๆครับ แต่ทำไมผมยังต้องดึงดันนะครับว่าให้เอาเครื่องออกจากบริเวณนี้เสมอนะครับ เพราะว่าถึงแม้คุณผู้ชมจะปิดเครื่องนะครับ ซอมบี้ก็สามารถเอาหัวมาโขกได้อยู่ดีครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ และก็เหตุผลสำคัญคือ คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตลอดที่ผมเล่นให้คุณผู้ชมดูตลอด สิบ วันที่ผ่านๆมานะครับ เรามีปั๊มน้ำมันตั้ง สามสี่ ปั๊มครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราออกนอกพื้นที่ไปหรือว่าขับไปอีกสถานที่หนึ่งอ่ะ เราก็ต้องการเครื่องปั่นไฟเครื่องใหม่เพื่อจะไปวางประจำจุดปั๊มน้ำมันทั้งสามแห่ง ถูกต้องใช่ไหมครับ แก้ปัญหาง่ายที่สุดก็อย่างที่ผมได้นำเสนอไปครับผมว่าเครื่องปั่นไฟติดตัวกับรถยนต์ไว้จบครับผมถ้าเกิดว่ารถมันไปจอดกลางทางหรือว่ารถใกล้ถึงปั๊มน้ำมันแล้วอ่ะก็ค่อยดับเครื่องแล้วก็ยกเครื่องปั่นไฟไปแล้วก็ไปวางแล้วก็ไปสูบน้ำมันจากรถยนต์แล้วก็วนมาเติมอีกทีหนึ่งครับแบบนี้ก็ได้ครับผมคือมันทำแบบนี้มันยืดหยุ่นมากกว่าครับแล้วเราไม่ต้องเสียเวลาหาเครื่องปั่นไฟหลายเครื่องด้วย ไปกันต่อเลยนะครับ ไปไหนเหรอครับอ๋อมีของที่ผมต้องไปเอาไงครับคุณผู้ชมครับว่าแต่ตู้เก็บปืนมันเก็บได้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเมืองครับผมเดี๋ยวครับทำไมพี่ไม่รู้จักพอครับเนี่ยยังมีของอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะต้องไปรวบรวมมาครับผมอันนี้เป็น optional นะครับผมก็คือเป็นส่วนเสริม นั่นก็คือพวกบรรดาผักที่กำลังเน่าครับผมหรือมันเน่าไปแล้วนะครับเราต้องการมาครับ จะได้ทำคอนเทนต์สอนคุณผู้ชมเพิ่มเติมได้อีกนั่นเองครับผมนะหนึ่งในเรื่องที่ผมจะสอนในการทำฟาร์มนั่นก็คือการทำปุ๋ยครับและใช่ครับผมเราสามารถเปลี่ยนอาหารที่มันเน่านะครับผมให้กลายเป็นปุ๋ยที่ใช้สำหรับในการเอามารดผักได้นั่นเองครับ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหอืมประมาทไม่ได้เลยนะครับเนี่ย เฮ้ย ยอเรยอเรยอเซ โอ้โห โอ้ฝูงใหญ่มากเลยครับเอาล่ะผมว่าเราเสียเวลามากพอแล้วครับงั้นผมยอมสละเลยครับเสียดายเหมือนกันนะครับพวกอาหารสดนะ เออจริงสิผมคิดออกละทำไมผมไม่หาพวกอาหารสดในบ้านที่ผมเพิ่งหนีออกมาล่ะครับพวกหมู่บ้านที่เราเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วครับเออใช่จริงด้วยครับผมโอ้ยทำไมผมเส้นผมบังภูเขาจังเลยอะครับคือเรื่องง่ายๆเองนะครับแค่เราไปเอาพวกอาหารสดที่อยู่ในหมู่บ้านที่เราเพิ่งเคลียร์ไปตอนเอา generator ก็แค่นั้นก็น่าจะได้แล้วนี่ครับเนาะทำไมจะต้องมาวุ่นวายไปหาถึงในเมืองด้วยนะครับคือในเมืองมันเยอะกว่าไงครับมันมีซูเปอร์มาร์เก็ตไงแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้อาหารสดไม่ใช่เหรอก็ก็หยิบเอาก็ได้ไหมอะถูกไหมครับคุณผู้ชมครับเออจริงด้วยงั้นเดี๋ยวผมจอดรถแล้วก็แวะเอาอาหารสดแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะนี่ครับผมอาหารดิบอาหารอาหารพวกนี้แหละครับผมที่ผมต้องการนะพวกอาหารที่มันเน่าเสียละ ที่อารมณ์ประมาณว่าเราอยากจะแก้ปัญหาใหญ่ๆใช่ไหมครับเราก็บอกว่าเฮ้ยก็ไปเอาไอ้อย่างนั้นอย่างนี้มาสิซื้อไอ้นั่นไอ้นี่มาสิทั้งๆที่ไอ้ของที่มีอยู่ใกล้ๆตัวนะครับมันอาจจะใช้แก้ปัญหาไปได้ก็ก็ได้นะครับเนาะคุณผู้ชมครับเฮ้ย เฮ้ยระบบ auto auto broadcast ครับเฮ้ยของดีครับอันนี้แหละครับผมเคยพูดเอาไว้นี่แหละครับระบบพยากรณ์อากาศครับเฮ้ยโอเคโอเคขอบคุณมากเลยเดี๋ยวผมจะเอาวิทยุเครื่องนี้กลับบ้านไปด้วยครับเพราะว่าผมจะได้รู้ครับผมว่าตอนนี้อนาคตสภาพอากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะโดยเครื่องนะครับผมมันจะรายงานประมาณมันจะมีช่วงเวลารายงานของมันอยู่ครับขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เอาล่ะคลื่น Kentucky Radio เก้าสิบสามจุดสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับนะจริงๆก็มีหลายคลื่นแหละครับแต่ผมขอเอาวิทยุตัวนี้ไปเลยครับ ปิดก่อนนะครับก่อนจะยกเพราะว่ามันจะเป็นเสียงดังอยู่ในตัวเรานะครับนะ ผมว่าผมค้นมาพอแล้วครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันทั้งอย่างนี้เลยครับแม่คุ้มค่าจริงๆครับที่มาครับ เฮ้ยเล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 ยทางนี้ครับทางนี้ แล้วเราก็กลับมาถึงบ้านกันอย่างปลอดภัยแล้วครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ episode นี้ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมานะครับผมนะ ผมรู้สึกว่าเราเข้าไปเอาตัวรอดในเมืองมามากพอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาอยู่บ้านกันบ้างแล้วนะครับนะใน episode ต่อไปเนี่ยผมจะสอนคุณผู้ชมในการทำฟาร์มเบื้องต้นนะครับนะว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างมีอุปกรณ์อะไรที่ต้องเตรียมแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับนะก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับผม